ขอโทษ
เราอยู่กับเขามาสิบเจ็ดปีใช่ไหมคะ เราจำได้ไหมว่าเขาดูแลเราอะไรยังไงบ้าง
เขาดูแลดีทุกอย่าง อยากกินอะไรก็พาไปกิน อยากไปไหนก็พาไป ไม่สบายก็คอยเช็ดตัวให้
เขาเป็นผู้ชายที่ดีที่สุดเลยไหม
รองจากพ่อก็คือเขา ที่สุดในชีวิตแล้วค่ะ หนูขอโทษ
วันนี้เราอยากบอกอะไรกับเขา วันสุดท้ายแล้วที่เราจะได้ลาเขา
ว่ารักป๊า ว่ารักป๊าตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ ว่าขอโทษในสิ่งที่ผิดพลาดไว้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมา จนทำให้มันเป็นเรื่องแบบนี้ ขอโทษ
กดดันแล้วก็ต่อว่า
หนูต้องยอมรับในสิ่งที่หนูผิดค่ะพี่หนูยอมรับและหนูก็ขอโทษกับพี่สื่อสื่อมวลชนทุกทุกสำนักเลยทุกช่องเลยว่าหนูขอโทษจริงๆหนูประพฤติตัวไม่ดีในเรื่องนี้แต่การตายของสามีหนูหนูไม่มีส่วนเกี่ยวข้องหนูไม่มีส่วนรู้เห็นอะไรใดๆทั้งสิ้นและหนูพร้อมที่จะให้ปากคำกับตำรวจและให้หลักฐานอะไรก็ได้ที่ตำรวจเอาไปแล้วมันเป็นรูปคดีให้มันเกิดประโยชน์เอาไปได้เลยถ้าผิด หนูยอมรับในตรงนี้เป็นไว้ว่าตามกฎหมายได้เลยค่ะ
แต่ว่าทางครอบครัวคนตายเองก็ยังแบบแอบคิดว่า
หนู
พี่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องก็จริงแต่พี่อาจจะเป็นต้นเหตุ
เป็นชนวน ใช่ค่ะหนูก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆค่ะมันเป็นเพราะ
เรามองยังไงบ้าง
นิสัยของหนูมันเป็นเพราะ
นิสัยของเราเอง
นิสัยของเราเองเนี่ยทำให้เขาเป็นแบบนี้แต่อย่าให้รู้ว่าลึกๆของหนูอ่ะ
อืมอืม
หนูเสียใจนะหนูเสียใจมากหนูคิดถึงเขาทุกวัน
อืม
ไม่ใช่หนูไม่คิดถึงหนูรู้สึกผิดตลอดเวลา
อืม
ว่าทำไมทำไมทำไม
ถือเป็นบทเรียนของชีวิตเลยไหมพี่
ตลอดเวลา บทเรียนชิ้นใหญ่ในชีวิตเลยค่ะ
อืม
พรพี่ถามนิดนึง
ค่ะพี่ยอด
ผัวคนหนึ่งก็ตายแล้วอีกคนก็ติดคุกแล้วพูดตรงๆนะกิจอ่ะ
ค่ะ
เอาผัวใหม่ไหมเนี่ย
ไม่ค่ะหนูสัญญากับพ่อสัญญากับแม่ญาติพี่น้องทุกคนว่าหนูจะใช้ชีวิตอยู่กับพ่อหนูจะไปเริ่มชีวิตใหม่อยู่กับพ่อ
ไม่เอาแล้วนิสัย
ไม่เอาแล้วค่ะ
กราบสวัสดีงามๆแล้วก็ไหว้สวยๆแทบตักทุกท่านเหมือนอย่างเช่นเคยก็แล้วกันนะครับผม อี พี นี้จะพูดถึงใครไปไม่ได้นอกจากเธอคนนี้ สาวพรหรือน้องพรคนที่ผู้คนทั้งประเทศกำลังให้ความสนใจกันอย่างมากมายณขณะนี้ ซึ่งดีกรีของเธอนี่ก็ไม่ธรรมดาเรียกได้ว่า ทั้งสวยทั้งน่ารักแล้วก็ทั้งงามสง่า แต่ว่าฟังแล้วอย่าเพิ่งอ้วกกันนะคุณ ขนาดม้าอ่อนนภาเนี่ยยังต้องชิดซ้ายไปขายห่อหมก แม่ สีตางเนี่ยก็ยังไม่กล้าเข้าใกล้ แม่ลีน่าจังยังต้องอายม้วนเสือกลับบ้านไปเมื่อเจอความสวยของพร สวยไม่บรรยะบรรยังสวยไม่ดูวันโกนวันพระ สวยกระทั่งไม่ปรึกษาหมอ โดยเฉพาะความสวยบนรอบคอนี่ <laughs> ใช่ปะคุณชายใดเห็นเป็นต้องรักชายใดเห็นเป็นต้องหลงหลงแบบหัวปักหัวปั๊มหัวขมำหลงจนโงหัวไม่ขึ้น แต่อย่าได้พากันสงสัยนะว่าหัวอะไร หัวใจหัวใจหัวใจ ก็ดูอย่างใหม่เขาก็บอกว่าพรเนี่ย เป็นรักแรกที่ใหม่เนี่ยทุ่มเทให้ทั้งหมดทั้งใจทำงานทุกวันเนี่ยก็เพื่อให้พรมีกินมีใช้ พรมีปัญหาเรื่องเงินอะไรใหม่ก็เคลียร์ให้จนกระทั่ง มีปัญหาเรื่องผู้ชาย ใหม่ก็ไม่เอาไปพูดแพร่งพราย กลัวจะรู้ถึงหูชาวบ้านเขาจะนินทา มาถึงพรจะทำให้เธอได้ยินแล้วเกิดความรู้สึกหน่อยเนื้อตั้มใจ เรียกได้ว่า รักพรแล้วก็เทิดทูนอย่างสุดหัวใจสุดท้ายรักแรกของใหม่กลับกลายเป็นรักสุดท้ายแล้วก็กลายเป็น รักที่ทำให้ใหม่ต้อง จบชีวิตลงไป ด้วยน้ำมือของ คนที่เขารักอย่างพร หลังจากที่พรเนี่ยได้ไปรู้จักกับช่างกิต หนุ่มที่หน้าตาดีที่สุดในประเทศ นิสัยดีที่สุดในโลก แล้วก็อารมณ์ดีที่สุดในจักรวาล ไม่น่าเชื่อทั้งคู่รู้จักกันไม่นานก็ ทำให้กิจเนี่ยหลงพรแบบหัวปักหัวปั๊ม หลงจนโงหัวไม่ขึ้นหลงจนกระทั่งเกิดโศกนาฏกรรม นะที่ทำให้ใหม่ต้องจบชีวิตลงไป แต่เสน่ห์ของพรยังไม่หมดเพียงเท่านี้คุณเสน่ห์ของเธอยังแพร่กระจายไป ถึงหนุ่มอีกคนหนึ่งซึ่งทั้งคู่ก็รู้จักกันไม่นานเหมือนกันแต่หนุ่มคนนี้ก็ทุ่มเทให้พรจนหมดหัวใจจนกระทั่ง ได้เห็นพรเนี่ยออกรายการโหนกระแส บรรดาญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเขาก็พากันมาแซะบอกว่าเอ้าบักลา ผู้สาวโตบ่แมนบ่นั่น ดูไปดูมา ปรากฏว่าพรคนที่เขารักเนี่ยกลับกลายเป็นคนที่มีผัวแต่ที่มันยิ่งน่ากลัวก็คือผัวเธอ กลับโดนอุ้มหายไปจากน้ำมือของชู้รักอีกคนจนผู้คนเนี่ยต่างพากันขนานนามว่า นางโมรา อ่าเรียกได้ว่านางวันทองสองผัวเนี่ยยังต้องชิดซ้าย เมื่อเจอกับนางโมราอย่างพรไป เรื่องราวระหว่างใหม่แล้วก็พรก่อนที่จะกลายเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ผู้คนมากมาย เศร้าใจแล้วก็สงสารใหม่อย่างสุดหัวใจ หลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้ใช่ไหมคุณส่วนใครที่รู้แล้วก็ แล้วแต่เธอ ใหม่กับพรเนี่ยคบหาอยู่กินกันมานาน กว่าสิบเจ็ดปี พรเนี่ยมีลูกติดจากผัวเก่าหนึ่งคนซึ่งก็ให้ญาติเป็นคนดูแล ทั้งคู่เนี่ยอยู่ที่สมุทรปราการ แต่ใหม่จะทำงานอยู่ที่ชลบุรี เป็นโรงงานบิสโตนแล้วก็ทำอยู่โรงงานเนี้ยมาเป็นเวลาสิบ สิบปีส่วนพรเนี่ยทำอยู่ที่สมุทรปราการ เป็นบริษัทขนส่ง ส่งที่หมายถึงสิ่งของ ที่ไม่ใช่ส่งเนี่ยหมายถึงกางเกง นะแล้วก็ทำอยู่ได้ประมาณสามเดือน ถ้าคืนไหนที่ ใหม่เข้ากะดึกเนี่ยเขาก็จะต้องออกจากบ้านตั้งแต่สี่ทุ่ม ซึ่งก็เป็นเวลาที่พรเนี่ยนอนหลับใหม่ก็จะ บอกพรว่าอ้วน เขาไปแล้วนะ ถ้าเป็นคำพูดชาวบ้านก็คืออีอึงอายไปแล้วเด้อ แล้วก็หอมแก้มพรทุกครั้งก่อนที่จะไป จนกระทั่ง ในคืนที่ ใหม่เนี่ยหายตัวไป เป็นคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ดช่วงเวลาประมาณ ตีสองกว่าๆใกล้จะตีสามซึ่งตอนนั้นเนี่ย พรเธอก็ตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะเตรียมตัวไปทำงานเธอก็ทักไลน์ไปหาใหม่ เหมือนอย่างที่เคยทำทุกวันซึ่งปกติพอเวลาทักใหม่ทักไปเนี่ยใหม่ก็จะ ตอบกลับมาในทันทีแต่วันนี้ ใหม่กลับเงียบไป ไม่เห็นข้อความ ใหม่ตอบอะไรกลับมา มันก็เลยทำให้พรเนี่ยโทรไป พอโทรไปใหม่ก็ไม่รับอีก พรก็เลยโทรไปหาเพื่อนที่อยู่โรงงานเพื่อนก็บอกว่าเอ๊ะ วันนี้ยังไม่เห็นใหม่ขึ้นรถมาด้วยกันเนี่ย พอประมาณตีสามผ่านไป ก็มีไลน์ของใหม่เนี่ยเด้งขึ้นมาที่โทรศัพท์ของพรบอกว่า อึง เขาเลิกกันเถิดเนาะเพราะว่าอายเนี่ยไปเฮ็ดมูยิ่งคนหนึ่งเนี่ยเพิ่นทอง อึง บ่ต้องเสียใจแล้วก็บ่ต้องห้องไห้เด้อล่ะ มันก็ทำให้พรเนี่ยเกิดความกระวนกระวายใจแล้วก็ทงโทรหาแล้วก็ส่งข้อความไปหาใหม่อย่างมากมายแต่ ก็ไม่มีเสียงตอบรับกลับมา ใหม่ หาย ไป สองวันที่ใหม่หายตัวไปไม่มีตอบกลับไลน์ แล้วก็ไม่มีโทรกลับมาจนกระทั่ง ยี่สิบเก้าก็มีคนเนี่ย ไปพบร่างของใหม่ถูกมัดมือแล้วก็มัดเท้าไว้ ที่บริเวณหัวก็มีร่องรอยของ ลูกกระสุนที่ถูกยิงหนึ่งนัดก่อนที่จะเอา ร่างเนี่ยมาทิ้งไว้ข้างถนน เอาร่างของใหม่มาทิ้งไว้ข้างถนน เลียบมอเตอร์เวย์ที่ฉะเชิงเทรา พรพอได้ รู้ข่าว ก็รีบมาดูเพื่อที่จะรู้ว่า เป็นผัวของตัวเองหรือไม่ แต่ที่มันทำให้ผู้คนเขา ชงน แปลกใจ นั่นก็คือข้างกายของ พรกลับมีช่างกิต อยู่ชิดใกล้เคียงข้างประคับประคองแล้วก็คอยปลอบโยนอยู่ตลอดเวลา จนกระทั่ง ได้รู้ความจริงว่า แท้จริงแล้ว คนที่ ลงมือ อย่าง โหดเหี้ยมกับใหม่ กลับกลายเป็นช่างกิจคนนี้ ใหม่ ในสายตาคนรอบข้างเนี่ยเขาบอกว่านิสัยดีแล้วก็อัธยาศัยดี บุคลิกเนี่ยเป็นคนเงียบๆนิ่งๆเป็นที่รักของเพื่อนๆไม่เคยมีปัญหากับใครไม่เล่นการพนันไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วก็ไม่เคยมีเรื่องผู้หญิง คล้ายกับหมอก ต่างตรงที่ว่าหมอกยังไม่มีเมียแล้วก็ไม่มีใครคบเป็นเพื่อน แล้วที่สำคัญใหม่เนี่ยรักพรมากยอมพรทุกอย่างหาเงินได้ก็ให้พรหมดพรเป็นหนี้ก็ตามใจให้พรนอกใจ ก็ให้อภัย ที่ทำงานเก่าของพรเนี่ยเคยมีเรื่องเจ้าชู้ จนถึงกับ ออกจากงานมา ใหม่ก็ให้อภัยจนมาถึงที่ทำงานใหม่ พรก็ยังมีเรื่องเจ้าชู้กลับมาเหมือนเดิม ซึ่ง ใหม่เนี่ยพอระแคะระคาย ก็บอกให้พรลาออกแต่พร ไม่ยอมออกก็จะออกได้ไงเพราะว่า ในที่ทำงานใหม่ พรได้เจอ ชายในฝันอย่างช่างกิจ ทางด้านนางโมรากากี อย่างพรคนนี้เขาบอกว่าเป็นคนที่เจ้าชู้มาก อาจจะด้วยความที่เธอเนี่ย หน้าตาสระสรวยปานดารา แต่ถ้ามองไปมองมาเนี่ยหนักไปทางขึ้นรา โดยเฉพาะเวลาที่พรเดินไปเดินมา นึกว่าอึงกระโดดเมีย ขนาดถูกใหม่จับได้ถึงสามหน ว่านอกใจว่าคบซ้อน ใหม่ให้อภัย แต่ก็ไม่ทำให้พร นางโมลากากีตัวนี้เนี่ย เกิดความสำนึกในใจกับชะล่าใจที่เห็นใหม่เนี่ยตั้งหน้าตั้งตาทำงานให้ตังตัวเองใช้สบาย จนกระทั่ง พรเนี่ยได้มาอยู่ที่ทำงานใหม่แล้วก็ได้รู้จักกับช่างกิจซึ่งตอนนี้ผู้คนเรียกอย่างสนิทว่า บักกวยหัวคิด พอมาอยู่ที่ทำงานใหม่ได้รู้จักกับบักกวยหัวคิด มันก็ทำให้นางโมลากากีคนนี้สนิทกับบักกวยหัวคิด อย่างไวทั้งคู่เนี่ยสนิทสนมถึงขั้นหยอกล้อหอมแก้มกันแม้กระทั่งในไลน์กลุ่มที่ทำงาน ทั้งสองตัวเนี่ยก็เรียกกันอย่างหวานว่าผัวจ๊ะผัวจ๋าเมียจ๊ะเมียจ๋า จนผู้คนเนี่ยเขาพากันเข้าใจว่าอีนางโมลากากี กับบอกกวยหัวคิดสองตัวนี้เนี่ยมันเป็นแฟนกัน ในขณะที่ใหม่ตั้งหน้าตั้งตาทำงานเพื่อสร้างฐานะแล้วก็เพื่อให้ เมียของตัวเองอย่างนางพรเนี่ยอยู่สุขสบาย แต่ไม่น่าเชื่อคุณว่านางโมลากากีตัวนี้กับคบชู้อยู่กับช่างกิจจนถึงขั้นมีการบอกว่าตัวมันเนี่ยท้องแล้วคนเป็นพ่อของเด็กก็คือ ช่างกิตมันก็ทำให้กิจเนี่ยดีใจกระโดดโลดเต้นกันยกใหญ่ถึงขั้นไปบอกผู้คนมากมายบอกว่ากูจะเป็นพ่อคนแล้วโว้ย แล้วก็เตรียมตั้งชื่อลูกของตัวเอง พ่อกิจแม่ พร ลูกก็ต้องเป็นพิมพ์ ดีนะ ถ้าเป็นลูกชายมันไม่ตั้งชื่อว่าประยุทธ์ ถ้าเป็นลูกสาวมันไม่ตั้งชื่อว่าคำผกา มาถึง บักกวยหัวคิด ตัวนี้ พอเรื่องเนี่ย มันเป็นกระแส แรงขึ้นมามันก็ทำให้ชาวเน็ตแล้วก็โซเชียลเนี่ย เขาเข้าไปส่องที่เฟซแล้วก็ ติ๊กต็อก ของมันแล้วก็ได้พบทั้งภาพแล้วก็ข้อความต่างๆมากมายที่มันได้โพสต์ไว้ไม่ว่าจะเป็นภาพที่มันเนี่ย กุมมือของผู้หญิงคนหนึ่งไว้แต่ที่มันแปลกใจก็คือ มือของผู้หญิงคนนี้ดันมีสร้อยที่เหมือนกับนางโมลากากีโป๊ะเชะเลย เท่านั้นยังไม่พอยังมีข้อความภาพที่มันเนี่ยไปเที่ยวทะเลอย่างสุนทรีแล้วก็ได้ เขียนไว้บนทรายเพื่อเป็นพยานรักอย่างโรแมนติกบอกว่า P and K แล้วก็เป็นรูปหัวใจซึ่ง P and K นี้น่าจะไม่ใช่ความหมาย พี่กรณ์แล้วก็น้องก้อยอย่างแน่นอน เท่านั้นยังไม่พอคุณยังมีข้อความที่มันโพสต์บอกว่า รักจนเกินที่จะทนได้ ตอนนี้มึงได้ไปทนอยู่ในตารางแล้ว แล้วก็มีข้อความบังเอิญเจอก็จริงแต่โคตรตั้งใจรักตอนนี้มึงได้ไปรักอยู่ในตาราง แล้วก็ยังจะมีข้อความ ถึงจะไม่ใช่คนแรกของเธอแต่ขอเป็นคนสุดท้ายของเธอใครก็อย่ามาแตะอืมตอนนี้มึงก็ไม่ได้แตะเพราะมึงอยู่ในตาราง แล้วก็ยังจะมีข้อความบอกว่า เวลาที่เธอหายไป เราไม่เคยคุยกับใครเลยนะ ถ้าใครจะอ้วกเอากระโถนมาอ้วกได้นะ เราซื่อสัตย์กับเธอมากๆเออ ทำอะไรก็นึกถึงใจเธอเสมอ เราเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ทุกอย่างเพื่อรักษาเธอไว้ ถึงขนาดเลิกกับเมียเก่าไป เราจะมีแค่เธอเธอดีที่สุดแล้ว รักมากจนไม่อยากเสียเธอไปอืมตอนนี้มึงได้ไปรักอยู่ในคุก แล้วก็ยังจะมีข้อความพอเห็นแล้วก็มีความสุขอืมมึงได้ไปสุขอยู่ในตารางแล้วตอนนี้ ไม่อยากไม่จากไปไหนแน่นอน <laughs> ตอนนี้มึงได้จากไปอยู่ในตารางแล้ว เท่านั้นยังไม่พอยังมีข้อความที่ชาวเน็ตแล้วก็ชาวโซเชียลเนี่ยเขาพากันฟันธงว่าต้องเป็นข้อความที่บอกกวยหัวคิด ตัวนี้เนี่ยมันข่มขู่ใหม่ไว้อย่างแน่นอนมันโพสต์บอกว่า ไม่ต้องมาสอง กูยังไม่ตายมึงเนี่ยอาจจะตายก่อนกูก็ได้ใครจะไปรู้ มีอะไรก็โทรมาหรือจะให้กูโทรไป กูมีเบอร์มึงนะแต่ยังไม่ได้เติมตังค์ กูมีเบอร์มึงนะโปรดระวังตัวไว้ มันก็เลยทำให้ชาวเน็ตชาวโซเชียลเนี่ยเขาเอะใจว่าข้อความนี้ ข่มขู่ ใหม่หรือเปล่าก่อนที่ สุดท้าย นะใหม่ก็จากไป แล้วก็ได้รู้ว่าคนที่ลงมือ อย่าง อำมหิต นั่นก็คือ บอกกวยหัวคิดตัวนี้ นี่ก็คือเรื่องราวของใหม่ชายหนุ่มผู้น่าสงสารที่ต้องจากไป ก่อนวัยอันควร บักกวยหัวคิด ชายหนุ่มผู้คลั่งรักจนสุดท้ายต้องไปอยู่ในตารางแล้วก็ นางโมลากากี อย่าง น้องพร ที่ ตอนนี้ก็ร้องห่มร้องไห้คร่ำครวญเสียใจบอกว่าไม่เป็นผู้ชายที่ดีที่สุด เป็นผู้ชายที่ ดูแลเขาดีที่สุด เวลาเขาไม่สบายก็เช็ดตัวให้ เวลาเขาอยากกินอะไรก็พาไปทานเวลาเขาอยากไปเที่ยวไหน ก็พาไปทุกที่เป็นผู้ชายที่ดี รองมาจากพ่อบังเกิดเกล้าต่อไปนี้ จะขอจมอยู่กับความเศร้าแล้วก็สำนึกผิดจะไม่ยอมมีผัวใหม่อีกต่อไป ส่วนใครจะอ้วกอย่างไรก็อย่าลืมอ้วกใส่กระโถนก็แล้วกัน เพราะฉะนั้น อี พี นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้หากว่ามีคำพูดใดที่ไม่เหมาะสมกราบขออภัยทุกท่านทุกคนไว้ณที่นี้แล้วก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองให้ดีไว้เจอกัน อี พี หน้าขอกราบลาทุกท่านไป สวัสดีครับ